สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 6 เดือน 12 ปี 65 ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว ครืนหลักดักไก่ป่าครับผมที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามานะฮะก็สิรีวิวแจ้งราคาสำหรับท่านที่สนใจครืนหลักดักไก่ป่าครับผม เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ได้เปิดขายเลยครับผม ชุดนี้ก็เป็น บ่วงเดียวกับผม 31 หลักเป็นงานสั่งนะครับเป็นงานสั่ง 31 หลัก ความยาวหลักอยู่ที่นี่ฮะหลัก8ถึง9นิ้วครับผม บ่วง 6 นิ้วเนี่ย31 หลัก เนี่ยระบบล็อกครับผมสายหนา PE ห่วงทองเหลืองเบอร์ 16เนี่ย ตัวนี้เป็นงานสั่งกับผมทางปราจีนครับผมทางปราจีนมันได้สั่งเข้ามา 3-4 มื้อแล้วครับผมตัวนี้งานเสร็จ ก่อนจัดส่งก็สิได้ เนี่ยก็มารีวิวให้ได้ทราบครับผม พร้อมโดยห่วงอีก100ตัวนี่ฮะ ลังเก็บแบบยาวนี่ฮะใส่ขนาด ถึง8นิ้วครับผมตัวนี้ถึง8นิ้วตัวนี้อันละ40บาทครับผม40บาทเป็นลังเก็บแบบยาวอันละ40บาทใส่บ่วงขนาด ถึง8นิ้วครับผม ส่วนห่วงทองเหลืองไก่ก็ที่แจ้งราคาให้ได้ทราบกันไปเรื่อยๆนะครับผม100ตัว150บาทครับผมห่วงทองเหลืองเบอร์16นี่ฮะ เดี๋ยวชมความสวยความงามความละเอียดก่อนครับผมเพื่อความชัดเจนนี่ฮะในการซื้อขาย นี่ฮะเป็น ห่วงทองเหลืองเบอร์16ครับผม สำหรับคืนเดียวเนี่ยเป็นราคา โปรพิเศษครับผม31หลัก นะฮะพร้อมโดยลังเก็บครับผม ตัวนี้เป็นบ่วง6นิ้วงานสั่ง500บาทร่วมส่งครับผม500บาท นะฮะ ส่วนอีกชุดนะฮะตัวนี้ก็เป็นบ่วง5นิ้วครับผม31หลัก พร้อมลังเก็บครับผม31หลักพร้อมลังเก็บ นี่ครับ นี่คือ450บาทครับผมที่จะเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือนี่ฮะ สองชิ้นนี่คือ450บาทร่วมส่งแล้วครับผมบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD นี่ฮะ หรือว่าที่เป็นคืนผีเสื้อครับผมบ่วง5นิ้วเนี่ยคืนผีเสื้อพร้อมลังเก็บ2อันนะครับผม นี่ก็เป็นราคาเดียวกันครับผมราคาเนี่ย450บาทรวมส่งครับผมเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ450บาทรวมจัดส่งเก็บปลายทางนะ สำหรับท่านที่นะฮะท่านที่สนใจ ก็โทรเข้ามาก็ได้ครับผมนี่ฮะเบอร์ 0927635570 หรือสิเข้าเฟซอรรถพล ช่อทองมาก็ได้ครับผมเนี่ยเขามาคุยรายละเอียดเบิ่ง เนื้องานก่อนจัดส่งนะฮะหรือว่าสิโทรมาแจ้งที่อยู่เลยก็ได้ครับผม นะ ส่วนไลน์ก็สิพิมพ์ไว้ใต้ช่อง YouTube ครับผมเดี๋ยวก็ลูกค้า ที่สิเข้าไลน์ก็เดี๋ยวเลื่อนเข้าไปเบิ่งใต้ช่องวิดีโอนี่ครับผมเดี๋ยวผมสิพิมพ์ รายละเอียดสินค้า แล้วก็ พิมพ์เบอร์ไลน์ไว้ครับผมก็ทักเข้ามาคุย ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้านสำหรับท่านที่ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมก็เป็นรายละเอียดสั้นๆก่อนจัดส่ง ก็นำมาแจ้งลูกค้า ก่อนจัดส่งแล้วก็ สินค้าที่มีพร้อมเปิดขายก็ได้เบิ่งกัน ตามภาพเลยครับผมก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ